ครับ สวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พา มาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย ตรงนี้คือสภาพทางเข้าเป็นถนนลูกรัง ริมคลอง ตรงนี้ด้านขวาของธารานี่เป็นคลองนะธาราให้ดูสภาพแวดล้อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมพื้นที่จริง พื้นที่จริงเป็นที่นานะ อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมด้านหน้า ด้านหน้าแปลงนะฮะ นี่นี่นี่จากตรงนี้ออกไปถนน ลาดยางไปไปชุมชนนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตร จากตรงนี้ออกไปไฟฟ้าน้ำประปาอยู่ตรงนั้นนะฮะประมาณห้าร้อยเมตรเช่นกันขวาระยะห่างนะ ระยะห่าง ที่ดินตรงนี้นะครับ อยู่ตำบลดอนใหญ่อำเภอ ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี นี่อยู่ด้านข้างของธารานี่ เนี่ยครับ แนวเขต แนวเขต ตามคันคลองฝั่งฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายคันคลองฝั่งซ้าย อ่ายาวไปเลยนะยาวไปนู่นเลย ริบหูริบตานะครับ เพราะว่าแปลงนี้แปลงใหญ่นะครับ แปลงนี้แปลงใหญ่นะครับ มี ท่อ น้ำตรงนี้นะฮะไว้ สูบน้ำมาใช้ฤดูแล้งทำนาได้สองปีสองครั้งต่อปี นะฮะ นี่ครับเอาเครื่องมาตั้งตรงนี้แล้วก็สูบน้ำเข้า ท่อตรงนี้นะฮะ ทำนาได้สองครั้งต่อปีแปลงนี้ ถนนเลียบคลองตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่ออกไป นู่นไป ตำบลดอนใหญ่ได้นะฮะเส้นนี้ทะลุออกได้เช่นกันนะฮะ แต่ฝั่งนี้ก็มี หาที่สูบน้ำขึ้นมาเช่นกัน เนี่ยคลอง เลียบคลองนี้สามารถที่จะ เดินทางได้สองฝั่งนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวท่านพาลงไปดูคลองว่าคลองขนาดใหญ่ขนาดไหน แต่ทางเจ้าของที่แจ้งว่าสามารถทำนาได้สองครั้งต่อปีนะฮะ ตอนนี้น้ำก็ไม่ค่อยมี ฝนไม่ค่อยมานะครับช่วงนี้ คลองนี้ถ้าน้ำเต็มก็กว้างประมาณ สิบกว่าเมตรนะครับ ประมาณสิบเมตรน่าจะได้นะฮะความลึกก็ประมาณ ได้หก หกเจ็ดเมตรได้นะฮะความลึก แต่ช่วงนี้นะครับ น้ำไม่มีฝนไม่ตกนะครับ เนี่ยครับด้านหน้าธารานี่ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเนื้อที่รวมกันแล้ว สามสิบเจ็ดไร่ 2 งาน ยี่สิบแปด ตารางวา นี่ครับสองฝั่งนี้ มองเห็น อบตนะฮะตรงนั้นคืออบต สำนักงานอบต นี่ก็ เป็นบ้านมองเห็นหลังคาบ้านนะฮะ ระยะห่างจากตรงนี้ไปไม่ ที่ธาราวัดมานะฮะ จับไม้ รถมาก็ห้าร้อยเมตร มาถึงตรงนี้ อันนี้ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับฝั่งนี้ก็ใช่ สำหรับพี่ๆท่านใดต้องการ ที่นาติดคลองแบบนี้ แล้วก็เขาแบ่งไว้แบบนี้นะ แต่ตรงนี้คือทางที่รวมอยู่ในโฉนดนะฮะใบเดียวโฉนดใบเดียว สามารถสามารถหารกันได้นะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ลองหาหุ้นส่วนมานะก็ตกคนละสิบ สิบ สิบห้า สิบหก สิบหกไร่เศษๆนะ ตรงนี้ราคาขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ต่อไร่ ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นวัดนะตรงนั้นอ่ะ มองเห็นบ้านคนแล้วก็วัด นี่ครับ ธาราเดินมาตรงนี้นะครับกลิ่นหอมไอข้าวเนี่ย หอมมาก นะ กลิ่นหอมมากเลยนะครับตรงนี้ นี่ บรรยากาศดีตรงนี้ เข้ามาทางบ้านดงกระทงยามนะครับ บ้านดงกระทงยามจะมีโฮมสเตย์อยู่ โฮมสเตย์บ้านดงกระทงยามนะเข้ามาเส้นนี้เลย สามสิบเจ็ดไร่สองงานยี่สิบแปดตารางวา ขายยกแปลงนะฮะ ขายยกแปลง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทราคานี้ ลองแวะมาชมได้นะ ดินดีนะฮะดิน นะครับ ดินออกเป็นลักษณะดินดำๆนะ นี่นี่นี่ ดินดำๆ ตรงนี้เป็นคลองคลองเล็กๆเอาไว้ระบายน้ำสูบน้ำเข้าระบายน้ำออกนะ บรรยากาศเย็นสบายนะฮะตรงนี้ ไม่ไกลจากตัวอำเภอศรีมหาโพธิ์มาก ทำโคกหนองนาทำบ้านสวนได้สบายเลยนะฮะตรงนี้ สี่ขนาดสี่สิบไร่นี่ถ้าเดินทั่วนี่เดินเหนื่อยนะฮะ เดินเหนื่อยแน่นอนสี่สิบไร่ พื้นที่ขนาดใหญ่นะ เกือบสี่สิบไร่นะสาม สามสิบเจ็ดไร่ 2 งาน 28 ตารางวา ดินดำดินสวยดินงามนี่ โอ้นี่เขาทำไอ้รอบดักปลาไว้เดี๋ยวธนา ให้ดูว่าความอุดมสมบูรณ์ มันมีไหม หรือว่าจะมีงู โอ้ มีเต่าด้วย ทำไงจะเอาเต่าออกได้ ปลาครับปลาหมอ ปลาเข็งปลาเข็งครับปลาเข็ง เต่าปู โอ้เต่ามันออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวธารามาเอา หรือว่าเขาจะว่า เขาน่าจะมาดูทุกวันนะ ไม่เป็นไรครับมันมีอากาศหายใจอยู่เขาปล่อยเขาปล่อยไว้ เดี๋ยวเอาเต่าออกเดี๋ยวเอา <laughs> เอาปลาออกเดี๋ยว เจ้าของที่แอบมาเห็นคลิปธาราเดี๋ยวเป็นเรื่องเลยนะฮะ <laughs> เจ้าของที่ดักไว้นะฮะ ความอุดมสมบูรณ์นะ ตรงนี้เนี่ยเดินมาลมพัดเย็นสบายนะตรงนี้ ฝนไม่ตกหรอกครับดู มีแต่เมฆพัดไปไหนไม่รู้นะ ภูข้าวครับเขียวขจี นี่ธาราเดินมายังไม่ถึงท้ายแปลงเลยนะ ดู ก็ถ้าท่านสนใจครับก็ลองแวะมาชมได้ ตรงนี้แปลงนี้ สามสิบเจ็ด ไร่ 2 งาน ยี่สิบแปด ตารางวาตรงนี้ การเดินทางเข้าออกสะดวกนะ ทางเป็นทางลูกรังอยู่ประมาณ ห้าร้อย เมตร เป็นทางคูคลองนะครับ ทางทางตามตามคลองมา ซึ่งทางตรงตามคลองมานี่ก็ออกนู่นเลย ทางลัดระหว่างบ้านดงกระทงยามเนี่ยไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้สบายเลยนะเดินลงมาถึงท้ายแปลงแล้ว ไปแล้วนก ระหว่างที่เดินมาก็ได้ยินเสียงปลากระโดดน้ำจ๋อมแจ๋มจ๋อมแจ๋มนะฮะตรงนี้ ธรรมชาติที่สุดแล้ว เสียงกบเสียงเขียดร้องพื้นที่ตรงนี้นะฮะห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร เท่ากันกับชลบุรีนะฮะ เปรียบเทียบแล้ว จับ จี พี เอส ดูนะครับ การเดินทางมาชม หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรนะเดินทางก็ประมาณเกือบ สองชั่วโมงครึ่งนะ เพราะว่าไม่ได้มาถนนหลักสี่เลนตลอดนะครับ เพราะว่าต้องเข้าสองเลนแล้วเข้าตามชุมชนตามหมู่บ้านมานะครับ พักทานข้าว พักเข้าห้องนงห้องน้ำนะครับก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ครับนะครับ เนื้อดินตามคันนาตรงนี้ครับ ดินดำเขาบอกว่าดินดำนี่ปลูกอะไรก็งามนะ ก็เดินได้เฉพาะตาม <laughs> ตามคันทางที่เขาทำไว้นะครับ ถ้าไปเดินฝั่งโน้นก็มันก็รกนะครับ กลัวเหยียบคองูไป นะอันตรายนะเดินตรงนี้ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจมาชมนะครับ ก็เตรียม อุปกรณ์นะครับ ส่วนตัวนะครับรองเท้า เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ รองเท้า safety รองเท้าผ้าใบใช้ได้นะ ถ้าเป็น รองเท้าแตะรองเท้านี้ก็จะเดินลำบากหน่อยนึงเพราะว่าตรงเนี้ยเวลาเราเดินไปเนี่ย ดินมันจะขึ้นตามรองเท้าเรานะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นนะ ตรงนี้ และก็อีกอย่างนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่มาชมที่ดินช่วงนี้นะ ก็เป็นเสื้อแขนยาวกันแดดกันยุงนะยุงเยอะ บางแปลงยุงโอ้โหนะครับ ธาราก็ มีประสบการณ์ <laughs> เข้าป่านะครับยุง ต้องต้องมีเสื้อแขนยาวนะครับ มาด้วย กันแดดนะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นร่มนะครับกันฝนนะครับ ก็เตรียมมาด้วยนะครับ ไปเต่ามาแล้ว <laughs> เดี๋ยวธาราปล่อยเต่าอุ้ย มันจะกัดนะ ไปไปสู่ธรรมชาติ ไปแล้ว ปล่อยเต่าเรียบร้อยฮะ อันนี้ลูกเต่านะน่าจะมี แม่พันธุ์มันอยู่แถวๆนี้นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของ ท้องนา อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ครับสำหรับวันนี้นั้นธาราสหปราจีนนะครับขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องธารานะครับที่ ถ่ายทำสภาพแวดล้อมพื้นที่ที่ที่ดินที่ต้องการที่จะขายไปฝากกับท่านนะครับ ก่อนที่จะ ตัดสินใจเข้ามาชมนะฮะ ดูสภาพแวดล้อม จากคลิปธาราไปก่อนนะครับ ชอบแปลงไหน สนใจแปลงไหนเมมไว้นะครับจดไว้แล้วก็โทรหาธารานะฮะ ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตองแปด แปดสามตัวนะ แล้วก็ห้าหก นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทร อีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ไลน์นะ เบอร์โทรธาราบอกไปแล้วนะ เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก อันนี้คือ เบอร์ไลน์นะครับ วันนี้นั้นธาราสหปราจีนนะขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะฮะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าท่านทำงานก็ขอให้ หน้าที่การงานของท่านเจริญก้าวหน้านะครับ เงินเดือนขึ้นเยอะๆนะครับ วันนี้นั้นธาราสหปราจีนขอขอบพระคุณครับ